พะแพ่ม พะแพ่มสวัสดีครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม อ้าวมาแล้วมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ชิวๆเพิ่งถึงบ้านนะครับอ้าวแต่นี่เลยครับก่อนอื่นยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1000% นะครับมา ถ้าสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะครับทักไปได้เลยที่ @sure8989 นะครับบอกเลยว่าเว็บนี้เขามีโปรตลอดนะครับโปรเยอะแยะมีโปรทุกวันนะครับสนใจทักไปเลย @sure8989 นะครับแล้วก็นี่ครับขออนุญาตแนะนำนะครับช่องน้องใหม่ในเครือของชัวร์8989ชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1000% นะครับน้องหมวยพารวยนะครับ น้องหมวยจะมานำทุกท่านนะครับโยกสล็อตนะครับโยกยังไงเข้าน้อยๆออกหนักๆนะครับถ้าสนใจ YouTube น้องหมวยพารวยนะครับทักไปได้เลยนะจ๊ะไปชมไป Subscribe กันนะครับอ้าววันนี้มาด้วยทุน 3,000 นะครับมาลองดูว่าจะเป็นยังไงวันนี้มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าน้าเล่นนัดละ30-40 ให้ดูหน่อยโอเคเดี๋ยวเก็บไว้นะจ๊ะเก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจะจัดให้แต่ว่าก็เบาๆเพราะก็มีหลายคนบอกน้าเล่นนัดละ5 บาทน้าเล่นละบาทน้าเล่นละ10ไม่รู้จะตามใจใครดีแต่ว่าก็นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามแต่นะครับน้าบอกอย่างเดียวว่า ถึงเป้าหยุดนะครับได้ตามเป้าหยุดนะครับเสียตามเป้าพอนะครับอย่านะครับวันนั้นน้าคุยกับใครไม่รู้บอกเสียเป็นหมื่นนะบอกโห พอเถอะถ้าเกิดตั้งเป้าแล้วมันถึงเวลาเสียก็พอนะอย่างน้าเนี่ยตั้งเป้าทะลุ 50% นะออกละ เพราะฉะนั้น มันก็ง่ายๆอุ้ยโอ้โหตูมตูม 3,000 เอ้านี่ไง โชว์ให้ดูเลยครับออกจริงๆนะบอกเลยนี่เห็นไหมเข้า 3,000 ออก 6,200 ครับได้มาอย่างเงี้ยจบด่านวอร์มปืนด้วยเร็วๆแต่เร็วจริงๆเร็วมากอ้าวแต่ว่าเนี่ยครับสิ่งที่น้าบอกนะได้ปุ๊บนะเราปล่อยนะเราหยุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราพอแล้วนะครับโอเคงั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้นะไปก่อนนะครับ